อย่างแรกคือได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้เทคนิค เยอะเลยค่ะที่คุ้มค่าเนี่ยคือเหมือนเอ้ยเรามาในคนที่มีความฝันเหมือนกันก็น่าจะมีคอร์สต่อๆไปอะไรเงี้ย
ก็คาดหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจก็เห็น เพื่อนๆที่เคยอบรมมาแล้วเขาสำเร็จอะครับ
ไม่ได้มีโครงการของตัวเองแต่ก็เตรียมวางแผนไว้
แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอท่านอาจารย์ Dr.Thanom Deesoi นะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่
บุคคลตัวอย่างเนาะ
ตัวอย่างมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกคนก็จะพบความสำเร็จแบบนี้ได้เหมือนกัน
โอ้โหสุดยอดมากครับผม
อยากเห็นว่าวิธีการที่อาจารย์บอกว่ารวยด้วยเงินคนอื่นเนี่ยมันเป็นยังไง และอยากมารู้เครือข่ายที่มาเนี่ยโอ้โหคนมหาศาลลงไม่คิดว่าเป็นหลักพันนะ
ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยรักแนะนำว่าควรจะศึกษาหาความรู้ให้เยอะเลยนะคะ
นี่คือแหล่งรวมความสำเร็จของว่าที่เศรษฐีอสังหาหน้าใหม่มากที่สุดมาจุดไฟฝันเติมพลังแห่งแรงบันดาลใจเก็บเกี่ยวเคล็ดลับความสำเร็จที่ไม่เคยบอกใครและ connection ทั่วประเทศไทยเพื่อก้าวสู่ความร่ำรวยและเติบโตในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างยั่งยืนพบกันในสัมมนาการกุศลครบรอบ 8 ปีรวยอินฟินิตี้ 8 ตุลาคมนี้คนอสังหาไม่มางานนี้ถือว่าพลาด